จากกรณีที่ FTX แพลตฟอร์มเทรดคริปโตเคอเรนซียักษ์ใหญ่ระดับโลก ประสบปัญหาสภาพคล่องอย่างหนัก จนต้องขอยื่นล้มละลายนั้น ได้สร้างผลกระทบต่อระบบนิเวศคริปโตเคอเรนซีเป็นอย่างมาก โดยล่าสุดมีรายงานว่า BlockFi อยู่ระหว่างพิจารณายื่นขอสถานะผู้ล้มละลายตามมาตราที่ สิบเอ็ด แห่งรัฐบัญญัติการล้มละลายของอเมริกา และยังได้เตรียมปลดพนักงานจำนวนมาก หลังรับผลกระทบโดยตรงจากการล่มสลายของ FTX โดย BlockFi นั้นที่ผ่านมาก็เคยประสบปัญหาลูกหนี้จากการปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงของราคาคริปโตเคอเรนซี ซึ่งข้อมูลการระดมทุนจาก Crunchbase ระบุว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา BlockFi ได้มีการระดมทุนจาก FTX โดยเป็นการกู้ยืมเงิน และก่อนหน้านี้ได้มีการระดมทุนในรูปแบบต่างๆไปแล้วหลายครั้ง และพบว่า scb10x บริษัทโฮลดิ้งในเครือธนาคารไทยพาณิชย์ได้ร่วมลงทุนรอบซีรีส์ ซี ใน BlockFi ด้วย ซึ่งระดมทุนได้ในรอบดังกล่าว มูลค่ารวม ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยมี Morgan Creek Digital กองทุนในเครือ Morgan Creek ผู้จัดการกองทุนด้าน Digital Asset ทั่วโลก เป็น Lead Investor ในรอบนี้ โดยอย่างไรก็ตาม สำนักข่าวได้ติดต่อไปยัง scb10x แต่ได้มีการปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นในประเด็นดังกล่าว ซึ่งก่อนหน้านี้บริษัทหลักทรัพย์ Innovest X จำกัด หรือ Innovest X ในเครือ SCBX เป็นหนึ่งในคู่ค้าของ FTX ที่ได้เชื่อมต่อโดยทำหน้าที่เป็นเกตเวย์ที่นำไปสู่ศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลในการนำสภาพคล่องเข้ามาทำให้ลูกค้าสามารถลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลได้อย่างไม่มีข้อจำกัด ซึ่งล่าสุด InnovestX ได้ออกมาชี้แจงผ่าน Facebook Page ว่าจากประเด็นข่าว FTX อยู่ในระหว่างการยื่นล้มละลายนั้น ไม่มีผลกระทบใดๆต่อการดำเนินธุรกิจ และไม่มีผลใดๆกับการให้บริการของบริษัท รวมถึงแอปพลิเคชัน InnovestX ไม่ได้ร่วมลงทุนใน FTX แต่อย่างใด ลูกค้าสามารถซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลและถอนเงินได้ตามปกติ โดยบริษัทไม่มีนโยบายในการนำสินทรัพย์ของลูกค้าไปหาผลประโยชน์อื่นใด และยังคงประกอบธุรกิจให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องในการจัดเก็บทรัพย์สินของลูกค้าอย่างเคร่งครัด และขอให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าสินทรัพย์ที่เปิดบัญชีกับ InnovestX มีความปลอดภัย ซึ่งอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีนั้นได้สูญเสียมูลค่าไปแล้วมากกว่า สอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ นับตั้งแต่พุ่งขึ้นสูงสุดในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ท่ามกลางคำถามที่ตามมาอย่างมากมาย ว่าฤดูหนาวครั้งนี้จะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ รวมถึงความเหน็บหนาวจะมีความแตกต่างจากฤดูหนาวที่เคยเกิดขึ้นกับตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลในช่วงระหว่างปี สองพันสิบแปด หรือไม่ และทั้งหมดนี้คือความเห็นจากนักวิเคราะห์ในต่างประเทศที่น่าสนใจ และควรค่าแก่การพิจารณา ซึ่งในปี สองพันสิบแปด เกิดเหตุการณ์ฟองสบู่คริปโตแตก หลังจากบิตคอยน์และโทเค็นอื่นๆ ร่วงลงอย่างรวดเร็ว หลังจากพุ่งขึ้นไปจุดสูงสุดในช่วงปลายปี สอง พันสิบเจ็ด และจากนั้นมาตลาดก็เต็มไปด้วยสิ่งที่เรียกว่า Initial Coin Offering หรือ ไอ ซี โอ หรือการระดมทุนแบบดิจิทัล ด้วยการเสนอขายดิจิทัลโทเค็นผ่านระบบบล็อกเชนต่อสาธารณชน โดยผู้ระดมทุนจะเป็นผู้ออกดิจิทัลโทเค็นแลกกับเงินดิจิทัลหลัก เช่น บิตคอยน์ หรือ อีเธอเรียม หากแต่ผลลัพธ์ที่ได้จากฟองสบู่ที่เกิดขึ้น คือโครงการส่วนใหญ่ล้มเหลวนั่นเอง และถัดมาในปี สองพันยี่สิบสอง ปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการดิ่งลงของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล คือปัจจัยเรื่องเศรษฐกิจมหภาคเป็นหลัก โดยเฉพาะเรื่องเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้น จนกระทั่งทำให้บรรดาธนาคารกลางต่างๆ ต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งปัจจัยที่ว่านี้ไม่เกิดขึ้นในฤดูหนาวครั้งที่แล้ว อีกทั้งการที่สกุลเงินดิจิทัลต่างๆ เริ่มถูกซื้อขายในวงกว้าง และยังมีรูปแบบการซื้อขายที่สัมพันธ์ใกล้ชิดกับสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆ โดยเฉพาะหุ้น นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าเพราะอะไร เมื่อตลาดหุ้นเริ่มได้รับผลกระทบจากปัจจัยเศรษฐกิจมหภาค คริปโตเคอเรนซีจึงได้รับแรงกระแทกเช่นเดียวกัน โดยอย่างไรก็ดีแม้ว่าปัจจัยหลักที่นำไปสู่ฤดูหนาวอาจจะแตกต่างกัน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันระหว่างปี สองพันสิบแปด และปี สองพันยี่สิบ คือบรรดานักลงทุนมือใหม่ที่ยังไม่มีความเชี่ยวชาญ ถูกหลอกล่อด้วยคำลวงที่ว่าจะได้รับผลตอบแทนสูงจากการลงทุน จนกระโดดเข้าสู่ตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลจำนวนมากเหมือนเหมือนกันนั่นเอง โดยการล่มสลายก่อนหน้านี้ของ Terra ยู เอส ดี หรือ ยู เอส ที ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มบล็อกเชนที่มีเหรียญ Luna เป็นสกุลเงินดิจิทัลหลักสำหรับใช้ทำธุรกรรมต่างๆ ภายในระบบนิเวศ Terra Chain อีกทั้งยังถือว่าเป็น Stablecoin ที่แตกต่างจาก Stablecoin อื่นๆ เนื่องจากไม่มีการอ้างอิงราคาตามสกุลเงินจริง แต่ว่าใช้อัลกอริทึมเพื่อกำหนดมูลค่าของเหรียญให้เท่ากับหนึ่งดอลลาร์สหรัฐเสมอนั้น ได้สูญเสียการตรึงดอลลาร์จนนำไปสู่การล่มสลาย จากนั้นก็ได้ฉุดรั้งให้เหรียญลูน่าล่มสลายตามไปด้วย โดยปรากฏการณ์หายนะที่เกิดขึ้น ได้ส่งแรงกระแทกรุนแรงต่อเนื่องไปยังบริษัทต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ ยู เอส ที โดยเฉพาะกองทุนป้องกันความเสี่ยงคริปโตยักษ์ใหญ่อย่าง Three Arrow Capital หรือ ทรี เอ ซี จนถึงขั้นล้มละลาย และทำให้ภาพรวมของคริปโตเคอเรนซีเกิดแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเป็นลูกโซ่ตามมานั่นเอง โดยการล่มสลายของ Terra Blockchain และ ยู เอส ที Stablecoin ในปี สองพันยี่สิบสอง ถือเป็นเรื่องที่แทบไม่มีใครในตลาดคริปโตคาดฝันมาก่อน นอกจากนี้ยังเกิดขึ้นในช่วงที่กำลังเติบโตขึ้นอย่างมากอีกด้วย ซึ่งประเด็นนี้ถือเป็นเรื่องที่แตกต่างจากฤดูหนาวในปี สองพันสิบแปด อย่างชัดเจน ซึ่งนักลงทุนคริปโตเคอเรนซี ได้สร้าง leverage หรือขยายผลตอบแทนที่จะได้จากการลงทุนโดยการกู้ยืมเงินเพิ่ม จากการเกิดขึ้นของการกระจายอำนาจทางการเงิน ที่อำนวยความสะดวกในการเข้าถึงผลิตภัณฑ์ และบริการโดยไม่ต้องผ่านตัวกลาง หรือ Decentralized Finance หากแต่ในปี สองพันสิบแปด นั้น leverage ของนักลงทุนรายย่อย อยู่ในรูปแบบอนุพันธ์ หรือ derivative ซึ่งเป็นสินค้าทางการเงินชนิดหนึ่งที่ไม่มีมูลค่าในตัวเอง แต่มีมูลค่าขึ้นอยู่กับสินค้าอื่นที่อนุพันธ์นั้นอ้างอิงอยู่ เพื่อใช้สำหรับการแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัล โดยเหตุผลนี้เอง เมื่อตลาดคริปโตเคอเรนซีดิ่งเหว นักลงทุนรายย่อยจะถูกให้ชำระบัญชีโดยอัตโนมัติ ในการซื้อขายแลกเปลี่ยน เนื่องจากไม่สามารถเรียกหลักประกันเพิ่มได้ แต่ในปี สองพันยี่สิบสอง leverage ของนักลงทุนคริปโตเคอเรนซีรายย่อย อยู่ในรูปแบบของการปล่อยสินเชื่อผ่านกองทุน และธนาคารคริปโต ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกัน หรือมีหลักประกันไม่สูงมากพอ เนื่องจากไม่ได้มีการประเมินความเสี่ยงของคู่สัญญาที่ดีมากพอ ด้วยเหตุนี้เอง เมื่อราคาในตลาดลดลง โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสสองที่ผ่านมา และทำให้จำเป็นต้องมีการเรียกหลักประกันเพิ่ม นักลงทุนคริปโตส่วนใหญ่ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง จึงไม่สามารถตอบสนองได้ และทำให้เกิดคลื่นพายุกระทบ ต่อภาพรวมของตลาดในเวลาต่อมานั่นเอง โดยความแตกต่างสำคัญระหว่างปี สองพันสิบแปด และปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือปีนี้มีความพยายามสร้างโมเดลธุรกิจที่ให้ผลตอบแทนสูงภายใต้ความเสี่ยงสูง ซึ่งส่วนใหญ่มาจากบรรดากองทุนและธนาคารคริปโต ซึ่งประเด็นนี้เองมีส่วนสำคัญที่ทำให้ตลาดคริปโตเคอเรนซีเกิดการสั่นสะเทือนอีกครั้งใหญ่ โดยเซลเซียส แพลตฟอร์มให้กู้ยืมเงินคริปโตเคอเรนซีที่เพิ่งประสบปัญหาล้มละลาย เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนในเรื่องนี้ โดยการให้ผลตอบแทนแก่นักลงทุนสูงที่นำเหรียญมาฝากสูงถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แถมเหรียญที่นำมาฝากไว้จะไม่โดนล็อก และสามารถถอนออกได้ทันทีโดยไม่มีค่าธรรมเนียม ผ่านโมเดลธุรกิจสร้างรายได้ ด้วยการนำเงินที่ได้จากนักลงทุนไปให้สถาบันการเงินและนักลงทุนกู้ยืม โดยคิดดอกเบี้ย และเมื่อมีรายได้จึงนำเงินไปซื้อคริปโต เพื่อจ่ายเป็นดอกเบี้ยให้กับนักลงทุนที่นำเหรียญมาฝาก แต่แล้วเมื่อตลาดคริปโตเกิดดิ่งลงเหว ก็นำพาให้เซลเซียสประสบกับปัญหาสภาพคล่อง และนำไปสู่การล้มละลายในเวลาต่อมา และในส่วนของ Three Arrow Capital หรือ ทรี เอ ซี นั้นไม่สามารถเรียก Margin Call จาก BlockFi ผู้ให้บริการแลกเปลี่ยนฝากกู้คริปโตได้ ผลกระทบก็คือ ทรี เอ ซี นั้นได้ผิดนัดชำระหนี้เงินกู้ให้กับ Voyager Digital ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเทรดคริปโตยักษ์ใหญ่ ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง หกร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพราะฉะนั้นเมื่อทั้ง ทรี เอ ซี และ Voyager Digital ได้เข้าสู่กระบวนการถูกฟ้องล้มละลาย ข้อมูลอีกชุดที่ปรากฏก็คือ Voyager Digital นอกจากจะเป็นลูกหนี้ของกองทุน Sam Bankman-Fried Alameda Research ของมหาเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพล แห่งวงการคริปโตเคอเรนซีอย่าง Sam Bankman-Fried ด้วยจำนวนเงินกู้มากกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้ว Voyager Digital ยังเป็นเจ้าหนี้ของกองทุน Sam Bankman-Fried Alameda Research ด้วยจำนวนเงินกู้สูงถึง สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยเช่นกัน และเพียงแค่นี้อาจจะยังไม่ยุ่งยากพอ เพราะหากใครยังไม่ทราบ กองทุน Sam Bankman-Fried Alameda Research นั้นยังถือหุ้นใน Voyager สูงถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย เพราะฉะนั้นยังไม่มีความชัดเจนว่าแรงสั่นสะเทือนครั้งนี้จะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ นอกจากนี้นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ยังคาดการณ์อีกด้วยว่าฤดูอันหนาวเหน็บนี้จะยังคงดำเนินต่อไปจากความพยายามดิ้นรนหาทางชำระหนี้เงินกู้ของบรรดากองทุนและธนาคารคริปโต รวมถึงการเร่งร้อนไถ่ถอนเงินจากบรรดานักลงทุน ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างผลกระทบในวงกว้างต่ออุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีทั้งระบบต่อไป ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องปัญหาการจ้างงาน การเติบโตที่หยุดชะงัก หรือแม้กระทั่งบรรดานักขุดเหรียญทั้งหลายในปีนี้สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ